วันนี้ครับเราจะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่องราวของ Operation BIM กันต่อนะครับ โดยท่านรองศาสตราจารย์ดรอำไพปั้นทองครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็จะเป็นคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ ที่ติดตามชมรายการของเรา หรือว่าได้รู้เรื่องราวของ Operation BIM นะครับ แล้วก็มีข้อสงสัย เพราะว่ากรณีของแต่ละท่านนั้นก็จะไม่เหมือนกัน โรคและความรุนแรงของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยในเรื่องของวิธีการเลือกรับประทานจะสูตรสีไหนปริมาณเท่าไหร่นะครับ
อือฮึ
ส่งมาตามอีเมล address ข้างล่างนี้ได้นะครับ และเราก็จะนำเอาคำถามเหล่านั้นแหละมาตอบให้กับผู้ชมได้รับรู้กันในรายการของเรา วันนี้มีคุณผู้ชมนะครับ ส่งคำถามมาเกี่ยวกับเรื่องของสูตร Operation BIM สูตรสีเขียวนะครับ
อือฮึ
ว่าถ้าทานติดต่อกันเป็นเวลานานๆ จะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบการทำงานของตับและไตหรือไม่นะครับ และจะช่วยทำงานการทำงานของตับหรือไตได้ดีขึ้นหรือไม่
ค่ะ ก็มันก็คืออาหารที่เรารับประทานอยู่ทุกวันทุกวันนะคะ
ครับ
เป็นอาหารเสริมปกติค่ะ
เป็นอาหารเสริมแล้วก็สิ่งที่เราทานก็มีมังคุด
อืม ครับ
ค่ะ
งาดำ บัวบก
อือฮึ
ถั่วเหลือง แล้วก็ฝรั่งซึ่งก็เป็นอาหารที่เราทานอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นผลต่อตับและไตก็ยังไม่เคยปรากฏว่ามีใครบอกมานะคะ
อืมอืม
ค่ะ
อืม
ก็ส่วนใหญ่คนที่เป็นโรคตับหรือเป็นโรคไตก็บอกว่าอาการดีขึ้น
ครับ
อืม
นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราได้มาจากผู้ที่มีประสบการณ์ในการใช้
ค่ะ
อือฮึ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมย้อนกลับไปนิดนึงอาจจะเป็นคำถามที่เคยถามอาจารย์ตั้งแต่แรกๆแหละว่าถ้ามันเป็นมังคุดมันเป็นถั่วเหลือง
ค่ะ
ค่ะ
มันเป็นฝรั่งเนี่ยเรากิน
เลยได้ไหมของจริงได้ไหม
ของจริงเลยได้ไหม เออแล้ว
ค่ะ
ก็
ต้องกินปริมาณเท่าไหร่อย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ก็ได้ค่ะ คือถ้าเราจะกินของจริงอะนะคะ
อ่าฮะ
ค่ะ
แต่มันอาจจะเยอะอย่างหนึ่งแคปซูลเนี่ยนะคะ
อืม
มันก็จะประมาณมังคุดสัก สองสาม กิโล
อ่า
โอ้โห
สารออกฤทธิ์อะนะคะ
อ่าฮะ
ค่ะ
เอ่อ งาดำก็
ฝรั่ง
เอ่อ ฝรั่งก็อาจจะสัก สองสาม ลูก
อ่า
คงทานไม่ไหวอะเนาะ เราทานเป็นแคปซูลง่ายกว่า
ค่ะ งาดำสักถ้วยโตๆอะไร
ค่ะ
อืม
อย่างเงี้ยนะคะบัวบกสักกำใหญ่
อืม ใหญ่ๆ
ค่ะ
<laughs> ซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับว่าวิธีการสกัดเรื่องของทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยวันนี้มันเจริญก้าวหน้ากันไปเยอะนะ
ๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับเราไม่จำเป็นต้องเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในผลไม้แต่ละชนิดมา
ค่ะ
แต่เราเอาเลือกเอาส่วนที่มันสามารถจะออกฤทธิ์แล้วก็เสริมฤทธิ์ต่อกัน
ค่ะ
ค่ะ
มาบรรจุลงไปในแคปซูลแล้วก็รวมไปถึงที่อยู่ในน้ำด้วยถูกไหมฮะอย่างปริมาณของน้ำที่เราจะรับประทานเนี่ยทานไปปริมาณมากๆก็ไม่ได้ส่งผล
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ไม่ได้ส่งผลอะไร เพราะว่ามันก็เหมือนกับกินมังคุดอะนะคะ
ครับ
อืม
น้ำมังคุดเนี่ยค่ะ ก็เหมือนกับกินมังคุด
ค่ะ
แต่ว่าเราอาจจะใส่น้ำเข้าไปนิดหน่อย เพื่อให้มันดื่มได้ง่ายขึ้น
อืมอืม
เพราะว่าถ้าเราเอาเฉพาะเนื้อและเมล็ดมาปั่น
ครับ
ค่ะ
เนี่ยฮะ แล้วก็ควบคุมปริมาณของ จี เอ็ม วัน
อืม
นะคะ ให้มันได้ประสิทธิภาพเท่ากับมังคุด สี่สิบห้า ลูก
ครับ
สำหรับน้ำหนึ่งซองอะนะคะค่ะ
อืม หนึ่งซองนี่เท่ากับสี่สิบห้าลูก
โอ
ใช่ค่ะก็
สำหรับ จี
้
ประมาณ
เอ็ม วัน ใช่ไหมคะ
ค่ะก็ประมาณ สาม กิโลอะนะคะ
ค่ะโอ้โห
ก็
<laughs>
กิโลหนึ่งก็ประมาณ สิบห้า ลูก
ซึ่งไม่ได้หากินได้ทุกหน้าทุกฤดูนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
และที่สำคัญเลยก็คือในในน้ำมังคุดของเราเนี่ยมันจะไม่มีน้ำตาลที่ที่มี
ไม่มีน้ำตาลที่ผสมเข้าไป มันจะเป็นหวานจากธรรมชาติ
อืมเพราะฉะนั้นคนที่เป็นเบาหวานก็
นะฮะแล้วก็ ก็ไม่เป็นไร
ก็ทานได้
อ่า เพราะว่าแป้งมันก็จะไม่มีเยอะนะคะ มันจะเป็นไฟเบอร์
อืม อ่าฮะ
แล้วก็เป็นสารอาหาร เป็นเกลือแร่อะไรซะเป็นส่วนใหญ่
ครับ
นะ
อือฮึอ่ะคำถามต่อมาครับ
อืม ค่ะ ค่ะ บอกว่าญาตินะคะผ่าตัดมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ แล้วก็ต้องขับถ่ายผ่านถุงทางหน้าท้องนะคะ แล้วยังไม่ได้รับคีโมนะคะ
ค่ะ
ต้องการทราบว่าเราจะให้ญาติใช้บิมได้หรือไม่นะคะ เพราะว่าแพทย์เนี่ยระบุว่าอาหารที่มีกากใยอย่างเช่นกากผักและก็ผลไม้เนี่ยจะไปขูด เอ่อ ถูกแผลผ่าตัดข้างในระหว่างนี้นะคะ อ่า ให้ทานแต่ข้าวต้มเหลวๆเท่านั้นนะคะ
อืม
อืม
ก็เลยสงสัยว่า เอ่อ จะทานบิมได้ไหมค่ะ
เอ่อ อันนี้ให้อยู่ใน เอ่อ ว่าไปตามวินิจฉัยของแพทย์ก่อน ถ้าแพทย์บอกว่าแผลมันยังไม่หายดี
ค่ะ ค่ะ
อืม
โอกาสที่กากใยจะไปครูดเนี่ย มันมีนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะรอให้แผลหายก่อนนะคะ
อืมค่ะ
ครับ
แล้วแพทย์บอกว่าเริ่มทานอาหารปกติได้ ถ้าอย่างนั้นก็ค่อยเริ่มทาน
ถึงค่อยเริ่มทาน
ก็หมายถึงว่าตอนนี้เนี่ยยังยังให้อยู่ในดุลพินิจของแพทย์
ค่ะ ค่ะถ้าถ้าแพทย์ห้ามก็อย่าเพิ่งทำ
ซึ่งซึ่ง
อืม
ซึ่งเราอธิบายกับแพทย์ได้
ค่ะ
อ่าว่าส่วนผสมของเราเนี่ยเป็นอะไรยังไง
ค่ะ
มันจะมีกากใยด้วยไหมครับอาจารย์
คือมันมีอย่างถ้าเป็นน้ำมังคุดเนี่ยมันจะมีไฟเบอร์ที่เราเรียกเป็น soluble fiber
อืม
อืมค่ะ
ซึ่งซึ่งมันก็จะเป็นอาหารเหลวมากๆ
อ่า
ซึ่งน้ำมังคุดเนี่ยก็ ก็น่าจะอนุโลมได้นะคะ
ค่ะ
อืม
อ่า แล้วก็ใน
ส่วนชนิดแคปซูล
แคปซูล
แคปซูลเนี่ยเท่าที่เราเคยแกะแคปซูลออกมาละลายน้ำดูตอนที่
ครับ
ค่ะ
เราทด- ทำการทดสอบเนี่ยนะคะ
นะฮะ
ก็พบว่ามันละลายน้ำได้ใส
อืม
มันมีไฟเบอร์เหมือนกัน แต่เป็นแบบ
อืม
อืม
soluble fiber
คือมองมองไม่เห็นหรือเปล่าฮะ
คือ คือมันละลายน้ำได้
อ๋อ
อ๋อ ก็เหมือนเราทานของเหลว
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
น้ำปกติใช่ไหมคะ
คือถ้าจะรับประทานก็แนะนำว่าถ้าเป็นแคปซูลก็เอาเอาเปลือก
ค่ะ
เปลือกออก
แคปซูลออก
ค่ะ
แล้วก็ละลายน้ำ
ค่ะ
หรือจะผสมลงไปในอาหารเหลวก็ได้
ผสมค่ะใช่ค่ะ
เออผมว่าก็ไม่เลวเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างน้อยก็ช่วยเพิ่มพลังงานให้
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้กินผลไม้หรือผักโดยตรงใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
ถ้าเรากินผักโดยตรงเนี่ยเราอาจจะเคี้ยวไม่ละเอียดใช่ไหมคะผลไม้ก็เหมือน
อันนั้นน่ะกากใย อืมค่ะ
อืม
กันส่วนใหญ่เราเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วมัน มันกลืนไปโดยอัตโนมัติทั้งๆที่ยังไม่ละเอียดอะไรเงี้
อืม
ค่ะ
ย
แต่อย่างกรณีนี้ผมว่าอย่างอย่างท่านนี้เนี่ยเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่
อันนั้นครูดได้
ก็คือกว่าบิมจะลงไปถึงกระเพาะมันก็ถูกดูดซึมไปหมดแล้วนะฮะอาจารย์
เอ่อ
เส้นใยน่าจะไม่เหลือ <laughs> ผ่านไปถึงลำไส้ใหญ่นะ
คือคือคือเข้าใจว่านะ ถ้าเราดูแคปซูลเนี่ยที่อาจารย์บอกว่ามันละลายน้ำได้
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ เอ่อ น้ำและเนื้อมังคุดนี่มันก็เป็นของเหลวแบบโยเกิร์ต
อืม
มันก็ไม่น่าจะมี เส้นใยอะไรที่จะไปครูดอะนะคะ
ครับ
ค่ะ
แต่ยังไงก็ตาม
ปรึกษาแพทย์
เราอยากให้เชื่อแพทย์ไว้ก่อนนะคะ
ปรึกษาแพทย์ ค่ะ
อืม อือฮึ
แพทย์จะเป็นผู้วินิจฉัยที่ถูกต้อง
ครับ
ค่ะ
อ่ะ มาถึงคำถามท่านนี้นะครับ บอกว่าอายุ ยี่สิบแปด ปี เป็นภูมิแพ้ตั้งแต่จำความได้ ต่อมาก็เป็นไซนัสอักเสบนะครับ มีริดสีดวงจมูกมา เจ็ดแปด ปีละ ทั้งยังมีอาการปวดหัวเข่าข้างซ้าย เป็นมาสัก ยี่สิบ กว่าปีละ ปัจจุบันนี้อายุ ยี่สิบแปด ปีนะฮะ
โอ้โห
อืม
ปวดเข่ามา ยี่สิบแปดยี่สิบ
อือฮึ
กว่าปีนะฮะ ขึ้นลงบันไดก็จะปวด แล้วก็มีเสียงดัง เสียงดังเหมือนกระดูกมันขัดกันนะฮะ นั่งนั่งยืนยืนเดินเดินอยู่ดีๆก็จะปวด
อืม
จะปวดขึ้นมาเฉยๆ
อืม
รวมทั้งมีอาการเกร็งที่ปลายนิ้วเท้า เพิ่งเริ่มเป็น
อืม
ก็เลยอยากทราบว่าอาการที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย ถ้าจะรับประทานบิมควรจะเลือกสูตรสีอะไร
เอ่อเนื่องจากเป็นไซนัสอักเสบด้วย อันนี้ยังไม่แนะนำให้ใช้สูตรสีเขียวนะคะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันจะทำให้อาการไซนัสรุนแรงขึ้น
อืม
อ๋อ
เอ่อน่าจะใช้สูตรสีชมพู
นะฮะอ่า
เพราะว่าสูตรสีชมพูก็จะดูแลข้อเข่าได้ด้วย
ครับ
ค่ะ
นะคะ
แล้วก็มันก็จะส่งผลเรื่องของภูมิแพ้ด้วย
ใช่ค่ะ
อืม นะฮะ แต่ก็อย่างที่อาจารย์พิเชษฐ์ได้เคยเรียนนะฮะว่าเอาอาการ
อืม
เอาอาการหลักก่อน
อาการหลักก่อนค่ะ
อยากหายอันไหนก่อน
ที่อยากหายก่อน
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ฮะอย่างกรณีนี้ถ้าเกิดไปทานสูตรสีเขียว
ไซนัสจะกำเริบขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
มันจะรุนแรงยังไงครับอาจารย์
อ๋อเหรอคะ
คืออาการมันจะเยอะขึ้นนะคะแต่ว่าถ้าทนทานได้
อืม
ทนได้
อืม
ทานต่อไปมันจะค่อยๆดีขึ้นแต่ว่า
คือเช่นเช่นบางคนปวดอยู่ระดับหนึ่ง
ค่ะ
เมื่อทานสูตรสีเขียวอาจจะปวด
มันจะปวดหนักขึ้น
ไปจนถึง
อืม
แล้วก็อาจจะคัดจมูกมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
โอ
เพราะฉะนั้นก็เอาสูตรสีชมพูใช้
้
สีชมพูไว้ก่อน
ก่อนซึ่งมันก็ช่วยได้ไม่ใช่ช่วยไม่ได้
แต่มันจะค่อยเป็นค่อยไป
ค่อยเป็นค่อยไป แต่ว่ามันจะดูแลข้อเข่าได้
อืม
ได้ด้วยทั้งสองอย่างใช่ไหมคะ
ได้ด้วย
อืม
ค่ะ
อ้าว ก็ลองทานดูนะครับ ซึ่งปริมาณการรับประทานก็อย่างที่บอกนะครับ
ค่ะ
อาจจะเป็น
สอง เช้าสองเย็นสอง
ครับ เช้า สอง เม็ด ก่อนนอน สอง เม็ด นะฮะ
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ โรคอัลไซเมอร์นะคะ เป็นโรคที่เท่า เท่าที่รู้จักก็คือเป็นอาการหลงหลงลืมลืมๆใช่ไหมคะ ของผู้สูงอายุทั่วๆไปนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ทั้งสองอาการนี้ค่ะ สามารถที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ Operation BIM ได้หรือไม่คะ แล้วก็เป็นชนิดใด
อืม หลงหลงลืมลืมกับอัลไซเมอร์
ค่ะหลงหลงลืมลืม ค่ะ อ๋อ เขาถามว่าอัลไซเมอร์แตกต่างกับอาการหลงหลงลืมลืมยังไงค่ะ
มันต่างกันไหม
หลงหลงลืมลืมในผู้สูงอายุหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ กับอัลไซเมอร์เนี่ยแตกต่างกันยังไง
คือถ้าอาการหลงหลงลืมลืมในผู้สูงอายุนี่เป็นสิ่งปกตินะคะ
อืม
เพราะว่าคนเราพอแก่ไปทุกอย่างเสื่อมลง เซลล์สมองก็จะตายไปบ้าง
ค่ะ
อืม
เสื่อมลงไปมันก็มีอาการหลงหลงลืมลืม
ค่ะ
อืม
อ่าเราเรียกว่าโรคสมองเสื่อมนะคะ
ค่ะ
อ๋ออุ้ยงั้นก็เริ่มเป็นแล้วฮะ
อัลไซเมอร์
<laughs> ความจำสั้นอะไรอย่างงี้เกี่ยวใช่ไหมคะ
อัลไซเมอร์เป็นโรคสมองเสื่อมชนิดหนึ่ง
อ๋อค่ะ
อืม
แต่ว่าอัลไซเมอร์เนี่ยเป็นโรคไม่ใช่อาการ
อืม เป็นโรคเลย
เป็นโรค
เป็นโรคเลยเพราะว่า
เกิดจากอะไรครับ
อืม
เกิดจากเซลล์สมองถูกทำลาย ก็คือว่ามันจะมีสารชนิดหนึ่งเกิดขึ้นที่เราเรียกว่าเบต้าอะไมลอยด์
ครับ
ค่ะ
มันจะไปเกาะบริเวณสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับความจำหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมอืม
ซึ่งมันจะไม่หาย
อืม
มันจะไม่กลับคืนแต่
อืม
ครับ
มันจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เป็นระยะระยะระยะ
แต่อาการก็คือ
อ่ะขึ้นต้นอาจจะเป็นแบบลืม ลืมกินยา
อะฮะ
ลืมว่าวางของไว้ที่ไหน
ค่ะ
หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำอะไรไปแล้วแล้วลืม
ลืม
ค่ะ
อะฮะ
แล้วก็ถ้าระยะหนักขึ้นไปอีก
ครับ
เอ่อความจดจำอะไรต่างๆก็จะไม่ดี
ทั้งความจำระยะสั้นและระยะยาว
เอ่อระยะสั้นก่อน
อ๋อ จะเริ่มจากสั้นก่อน
ระยะสั้นก่อนเริ่มที่ระยะสั้นก่อน
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าอาการกำเริบมากขึ้น คืออาการหนักขึ้นเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ก็คือจะจะไม่รู้ผิดรู้ถูกรู้เวลารู้ว่าจะต้อง
อ๋
จำจำ
ทำ
อ
ชื่อไม่ได้
อะไร
จำหน้าไม่ได้ค่ะ
จำชื่อคนไม่ได้ไม่
อา
อาจจะลืมญาติ
อะฮะ
ค่ะ
เอ่อหรือว่าทั้งๆที่มีสมมติว่าเป็นเอ่อผู้ชายเป็น
ค่ะ
อืม
ภรรยาตัวเองก็อาจจะจำไม่ได้ อาจจะถามอยู่ถาม
อืม
อืม
อยู่นั่นแหละใครเอ่อ
อืม
อ๋อค่ะ
อย่างเงี้ย ลูกหลานจำไม่ได้
ค่ะ
เอ่อไม่ไม่สนใจตัวเอง
อันนี้
เช่น ไม่อาบน้ำไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
ไม่เข้าใจ
แล้วก็
ไม่
ธรรมชาติ
ไม่เข้าใจว่าอะไรผิดอะไรถูกเวลาเป็นยังไง
อืม
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
มารยาท กฎหมายสิทธิอะไรต่าง
เอ่อ
ๆ ลืมหมดเลย
ไม่ลืมหมดเลยไม่ไม่
โอ้
อ๋อค่ะ
ได้แล้ว แล้วก็บางคนอาจจะก้าวร้าวด้วย อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ
อ๋อ
อือ
ค่ะ
บางคนก็เดินออกไปนอกบ้านเฉยๆ
ฮึ
เพราะฉะนั้นเราจะเคยเห็นว่ามีผู้ประกาศหาพ่อหาย
อา
ค่ะ
เป็นอัลไซเมอร์
ๆ ๆ
แล้วก็หายออกไปจากบ้านอะไร
ค่ะ
อะฮะ
อย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
อะฮะ
กลับไม่ถูกอาค่ะ
ค่ะ คืออัลไซเมอร์นี่ถือเป็นโรคเลยนะคะ
แล้ววิธีรักษาปัจจุบันนี้เขาทำยังไงครับอาจารย์
อ่าคือรักษาเนี่ยคงจะยาก มันจะไม่เหมือนโรคหลงหลงลืมลืม
อืม
ค่ะ
ครับ
ถ้าหลงหลงลืมลืมเนี่ยบางทีเลือดอาจจะไปเลี้ยงสมองไม่พออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นยาบางอย่างที่ที่ช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีอย่างกิงโกะ
ครับ
ค่ะ
อืม
หรือแปะก๊วยเนี่ย
ใบแปะก๊วยอา
มันก็อาจจะช่วยทำให้ดีขึ้น หรือว่าพวกสารที่เป็น antioxidant วิตามินซีวิตามินอีหรืออะไรพวกนี้ก็
อืม
ค่ะ
อาจจะน้ำมันปลาอะไรเงี้ยก็อาจจะช่วยได้นะคะ
อะฮะ อืม
ทีนี้อย่างอัลไซเมอร์เนี่ยเราพบว่าบริเวณที่มีเบต้าอะไมลอยด์ไปเกาะเนี่ยมันจะทำให้เซลล์ประสาทบริเวณนั้นเสื่อมลงไป
ครับ
อืม
เพราะว่าเลือดไปเลี้ยงไม่ได้ มันก็จะขาดอาหารขาด
อืม
ค่ะ
ออกซิเจน แล้วเขาพบว่าสารสื่อกลางประสาทชนิดหนึ่งคืออะเซทิลโคลีนจะลดลงด้วย
อืมค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็มียาที่เขาพยายามจะพัฒนาขึ้นมา
ครับ
เพื่อป้องกันอัลไซเมอร์หรือแต่มันคงจะไม่ถึงกับรักษานะคะ
คือ อ๋อค่ะ
อืม
เอ่อก็คือเขาพยายามไปเพิ่มสารตัวนี้ขึ้น
อ๋อ
นะให้ให้เซลล์ประสาทสร้างสารตัวนี้เพิ่มขึ้น
ค่ะทานก่อนที่จะเป็นใช่ไหมคะ
อืม
หรือว่า
เอ่อก็คือเริ่มเป็นก็ระยะแรกๆก็เริ่มทานนะคะ
อ๋อเริ่มเป็นก็ทานก่อนได้อ๋อเพื่อจะได้ไม่เพิ่มปริ
อืม
เอ่อ เพิ่มความจำที่
ใช่ ค่ะ
เสื่อมลง ค่ะ
ไปไปไปทำให้เซลล์ประสาทไม่เสื่อมมากขึ้นมันก็จะชะลออาการให้ช้าลง
ไม่เสื่อมมากขึ้นอาค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
นะฮะ
อะ ก็ขออย่าให้เป็นเลยนะครับ <laughs> อ่ะมีคำถามสุดท้ายนะครับ เป็นความดันโลหิตสูงครับ ไม่ได้มีอาการรุนแรง ใช้ผลิตภัณฑ์ Operation บิม ฉลากสีเขียวมาปีเศษละ
อือฮึ
ร่วมกับยาประจำตัวปรากฏว่าความดันสามารถควบคุมได้ดีกว่าแต่ก่อน
อือฮึ
ผมต้องการทราบว่าถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ Operation บิม ไปเรื่อยๆ มีโอกาสที่จะลดยาความดันได้หรือไม่
เอ่ออันนี้เราเคยมี
อืม
testimonial นะคะ
ค่ะ
ครับ
ที่ที่หมอก็ เมื่อใช้ไประยะหนึ่งเนี่ยหมอก็สั่งลดยาแผนปัจจุบันลง
อืม อือฮึ
นะคะเพราะว่าตัวนี้มันก็ช่วยควบคุมความดันได้ด้วย
ครับ คือพูดง่ายๆ โรคความดันโลหิตสูงเนี่ยมักจะเกิดกับผู้สูงอายุ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ พอเป็นผู้สูงอายุเนี่ยเรื่องของการที่จะต้องอยู่ในความควบคุมของแพทย์เนี่ยก็เป็นเรื่องที่จำเป็น
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะลดหรือไม่ลดขึ้นอยู่กับ
ขึ้นอยู่กับแพทย์
อื
<laughs>
ม
อย่าลดเองเป็นอันขาดเราเพราะปกติคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยแพทย์เขาจะนัดพบทุกสองหรือสามเดือนอยู่แล้ว
อ่า อ่า ตามระยะเลย
แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ถ้าอาการดีขึ้นหรือควบคุมความดันได้ดีมาตลอดอะไรเงี้ยหมอก็อาจจะลดยาลง
ค่ะ ลดของหมอเองให้
ค่ะ
อืม
หมอลด
ค่ะให้หมอเป็นผู้สั่ง
อย่างบาง อย่างบางท่านเนี่ยมีเครื่องวัดความดันอยู่ที่บ้าน
อืม ค่ะ
ซื้อเอาไว้ตรวจตัวเองเป็นประจำอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันดีคืนดี อ๋อ วันปกติก็รับประทานบิมอยู่เนี่ยแหละ
ค่ะ
แล้วก็นึกอยากจะหยุดยาหมอเนี่ย อันนี้อาจารย์ว่ายังไงครับ
ไม่แนะนำค่ะควรจะให้แพทย์เป็นผู้สั่งมากกว่า
อืม
ค่ะ
เพราะแพทย์เขาจะตรวจหลายอย่างเขาไม่ใช่วัดความดันอย่าง
ครับ
ไม่ใช่วัดอย่างเดียวอ๋อค่ะ
เดียวใช่ไหมฮะ
อืมอืม
เขาก็จะตรวจหัวใจเต้นเป็นยังไง
อือหือ
อะไรเป็นยังไงแล้วก็ระยะห่างของความดันตัวบนกับตัวล่างเป็นยังไงอะไรเขาต้องพิจารณา
อ๋อ
อืมค่ะ
หมดนะคะค่ะ
เอ่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปคิดว่าผลิตภัณฑ์ Operation บิม เป็นยาวิเศษนะฮะ ของเราเนี่ยไม่ใช่
ค่ะ
ของเราเป็นเพียงแค่อาหารเสริมที่จะทำให้ร่างกายคุณนั้นเนี่ยมีภูมิต้านทาน มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลนั่นเอง
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ เมื่อภูมิคุ้มกันสมดุลนั้นก็แสดงว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ค่ะ
แต่ไม่ได้บอกว่าจะไม่มีโรคภัยมาเบียดเบียนนะฮะ
ค่ะ
เอาล่ะ ก็ทั้งหมดเป็นคำถามที่คุณผู้ชมก็สามารถส่งคำถามเหล่านี้มาได้นะครับ ตามอีเมล address ข้างล่างนี้นะครับ วันนี้ต้องกราบขอบคุณท่านรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อำไพพันทองมากครับ ขอบคุณอาจารย์มาก
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ